ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ หลังจากที่พระเอกซันนะครับ เพิ่นก็สิประกาศนะครับ ประกาศในส่วนของโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่นะครับพี่น้องนะครับ ลาวก็บอกว่าลาวเนี่ยสิเฮ็ดกลุ่มปิดซั่นพี่น้องนะครับ เฮ็ดละครเวทีนะครับ คล้ายๆกับทางฝั่งของบอสบิ๊กนี่แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางแพรวพราวก็จะรับนักร้องใหม่เพิ่มอีกต่างหากครับพี่น้องนะครับ ป๊าด เผยโปรเจกต์เนี่ยหลายโปรเจกต์คักขนาดครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามีโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ในส่วนของ FC นะครับ ยังเคลือบแคลงใจครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ FC อดีตแฟนคลับคู่จิ้นนะครับ เพจดังก็คือเพจเสือกผ่านสื่อครับ เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่า เฮ้อ นะครับ ไอ้หนูฝีมือคนละชั้น อย่าไปคิดเทียบเลย ป๊าด พี่น้อง เหมือนเด็กเล่นขายของ เซาเด้อ เซาเด้อ อายเพิ่น ป๊าด พี่น้องนะครับ เพจดังเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ครับ ล่าสุดเกิดหยังขึ้นกับ FC นะครับ เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากครับพี่น้องนะครับ บางคนก็เห็นด้วยในการโพสต์นะครับ บอกว่าใช่ค่ะ ทำอะไรก็คิดให้ดีๆ อย่าเสี่ยงเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนเก่าเนี่ย คนละชั้นนะครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าให้โอกาสเพิ่นแน่นะครับ เพื่อเพิ่นเฮ็ดได้หั้นเด้ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ จั่ง FC ท่านนี้ก็บอกว่า อย่าดูถูกความสามารถคนอื่น ต้องให้เขาลองทำก่อน อย่างน้อยนะครับ เขาก็หาเลี้ยงครอบครัวได้แบบสุขสบายมากๆ แบบไม่เดือดร้อนใคร ทุกคนเริ่มนับหนึ่งหมด ป๊าด ครับพี่น้องนะครับ คือว่าอย่างน้อยก็ให้เขาโชว์ฝีมือแน่ เพื่อว่าเพิ่นเฮ็ดได้เด้ อย่าเพิ่งไปตำหนิเพิ่นหลาย ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ หลังบอกว่าฝีมือคนละชั้นนะครับพี่น้องนะครับ เพจดังก็บอกว่าฝีมือเนี่ยคนละชั้นกับ เอาง่ายคือบอสบิ๊กแหละพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเนี่ยเฮ็ดกลุ่มปิดนะครับ แล้วก็ละครเวที แล้วก็ไลฟ์สดพร้อมพี่น้องนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC นะครับ บางคนก็บอกว่าก๊อปปี้อีกแล้วนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าก๊อปได้ก็บ่คือดอก ประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าบางคนก็บอกว่าให้เขาลองหน่อยนะครับ เผื่อเขาทำได้ดีนะครับ จะได้ไม่หงายเงิบ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ คนขยันอย่าไปขัด ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพจดังนะครับ เพจอดีตที่เคยว่าบอสบิ๊กนะครับ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็โพสต์แบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็อาจสิเห็น ในมุมหนึ่งของเพิ่น และเพิ่นค่อยโพสต์มาแบบนี้นะครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากกับผม คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ